ข่าวร้ายที่อาจทำให้หลายคนตกใจ สายการบินแห่งชาติเยอรมนีอย่างลุฟท์ฮันซา เพิ่งประกาศแผนเลย์ออฟครั้งใหญ่ถึง 4,000 ตำแหน่งงานภายในปี 2030 เพื่อเพิ่มผลกำไรให้สูงขึ้น แต่เรื่องราวเบื้องหลังมันซับซ้อนกว่าที่คิดมากนักอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้และจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง มาดูกันเลย สายการบินลุฟท์ฮันซา Lufthansa ได้ออกประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะลดจำนวนพนักงานลงถึง 4,000 ตำแหน่งภายในปี 2030 โดยมีเป้าหมายหลักคือการปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำกำไรให้ดียิ่งขึ้น บริษัทวางแผนที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ผ่านการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล และการนำระบบอัตโนมัติมาใช้มากขึ้น ซึ่งหมายถึงการใช้เทคโนโลยีเพื่อลดงานที่ทำด้วยมือมนุษย์ เช่นการใช้แอปพลิเคชันสำหรับการจองตั๋ว หรือการจัดการเที่ยวบินที่รวดเร็วยิ่งขึ้น เพื่อให้ทุกอย่างทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น ก่อนหน้านี้มีรายงานจากรอยเตอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าลุฟท์ฮันซ่ากำลังเตรียมลดจำนวนพนักงานลงประมาณ 20%โดยส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานในเยอรมนีและแผนนี้จะต้องผ่านการพูดคุยกับพันธมิตรที่เกี่ยวข้องก่อน ซึ่งอาจรวมถึงสหภาพแรงงาน หรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่ดูแลสิทธิของพนักงานเพื่อให้มั่นใจว่าการลดจำนวนจะเป็นไปอย่างยุติธรรม และไม่กระทบต่อกฎหมายแรงงาน ลุฟท์ฮันซ่าต้องต่อสู้กับความท้าทายในการลดต้นทุน และผลักดันการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหลังจากเผชิญกับปัญหาด้านแรงงานในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาตัวอย่างเช่น ในปี 2024 หรือปี 2567 ตามปฏิทินไทย บริษัทได้ออกคำเตือนเกี่ยวกับผลกำไรถึง 2 ครั้ง และต้องยกเลิกเป้าหมายเดิมที่จะบรรลุอัตรากำไรจากการดำเนินงานที่ 8%ภายในปี 2025 หรือปี 2568 ซึ่งอัตรากำไรนี้คือตัวชี้วัดที่แสดงว่าบริษัททำกำไรได้มากน้อยเพียงใด จากกิจกรรมหลักไม่ใช่จากเงินลงทุน หรือภาษี เหมือนกับการดูว่าธุรกิจหลักของเรามีกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดหรือไม่ แต่ส่วนที่น่าสนใจและอาจทำให้หลายคนสงสัยคือ ในประกาศล่าสุดนี้ลุฟท์ฮันซ่ายังคงยึดมั่นกับเป้าหมายอัตรากำไร 8%นั้น แต่ได้เลื่อนกำหนดเวลาไปเป็นช่วงครึ่งหลังของทศวรรษนี้แทน โดยตั้งเป้าหมายระยะกลางใหม่สำหรับปี 2028 และ 2030 ซึ่งอาจทำให้ใครหลายคนคิดว่าทำไมถึงต้องรอช้าไปอีก และนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจเห็นว่า เป็นการปรับตัวที่จำเป็นเพื่อความยั่งยืนของบริษัท ในขณะที่อีกกลุ่มอาจมองว่าเป็นการหนีปัญหาหรือการเอาเปรียบพนักงาน ปัจจุบันลุฟท์ฮันซ่ากำลังดำเนินโครงการพลิกฟื้นธุรกิจทั่วทั้งกลุ่ม โดยเฉพาะสายการบินหลักที่ถูกมองว่ามีปัญหา เพราะต้องเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นในตลาดเยอรมนีเช่น ค่าแรงงาน ค่าประกันภัย หรือค่าบำรุงรักษาเครื่องบินที่แพงกว่าในประเทศอื่นๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายลองนึกภาพว่าถ้าคุณเปิดร้านอาหารในเมืองใหญ่ ที่มีค่าเช่าที่สูงคุณก็ต้องหาวิธีลดค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นใช้เครื่องจักรแทนคน เพื่อให้ร้านยังคงทำกำไรได้ ในงาน Capital Market Day ซึ่งเป็นงานสำคัญครั้งแรกในรอบ 6 ปีของบริษัทลุฟท์ฮันซาได้เปิดเผยว่าคาดการอัตรากำไรก่อนหักดอกเบี้ยและภาษีที่ปรับปรุงแล้ว Adjusted EBIT Margin จะอยู่ที่ 8-10% ตั้งแต่ปี 2028 ซึ่งสูงกว่าประมาณการเดิมที่ 8%และตั้งเป้ากระแสเงินสดอิสระที่ปรับปรุงแล้วมากกว่า 2.5 พันล้านยูโรต่อปี ซึ่งกระแสเงินสดอิสระคือเงินที่บริษัทมีเหลือหลังจากจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว สามารถนำไปลงทุนหรือคืนให้ผู้ถือหุ้นได้เหมือนกับเงินเก็บส่วนตัวที่เหลือหลังจากจ่ายบิลต่างๆแล้ว นอกจากนี้ลุฟท์ฮันซามีแผนที่จะเพิ่มจำนวนเครื่องบินใหม่มากกว่า 230 ลำภายในปี 2030 และเสริมความแข็งแกร่งให้กับความร่วมมือระหว่างสายการบินต่างๆ เพื่อเพิ่มอัตราผลตอบแทน ซึ่งหมายถึงการหาวิธีให้แต่ละเที่ยวบินสร้างรายได้มากขึ้น เช่นการขายที่นั่งเพิ่มเติม หรือบริการพิเศษ ซึ่งจะช่วยให้บริษัทสามารถลงทุนในบริษัทย่อยใหม่ๆ ที่มีกำไรมากกว่า และถ้าจำเป็นก็สามารถย้ายทรัพยากรออกจากส่วนที่มีค่าใช้จ่ายสูงของบริษัทได้ และนี่อาจเป็นจุดที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งเพราะบางคนอาจเห็นว่าเป็นการละเลยพนักงานในเยอรมนีเพื่อ ประโยชน์ของธุรกิจในประเทศอื่น แต่ส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปคือการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ไม่ใช่แค่การลดคนแต่ยังรวมถึงการปรับปรุง เพื่อให้สายการบินแข่งขันได้ในโลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วตัวอย่างเช่น การใช้ AI ในการคาดการณ์ความต้องการเที่ยวบิน หรือการบำรุงรักษาเครื่องบินล่วงหน้าสิ่งเหล่านี้ ช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารด้วย ในที่สุดแล้วการตัดสินใจครั้งนี้ของลุฟท์ฮันซาอาจเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างการรักษางาน และการเติบโตของบริษัท แต่คุณคิดว่ามันยุติธรรมหรือไม่ การเลทเพื่อเพิ่มกำไรเป็นสิ่งที่จำเป็นในยุคเศรษฐกิจที่ท้าทาย หรือเป็นการเอาเปรียบแรงงาน และถ้าคุณเป็นพนักงานล่ะจะรู้สึกอย่างไร แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้